แม่ครับทำใจดีๆก่อนนะครับแม่แม่
ฟีฟ่า โอ๊ยฟีฟ่า
พี่ตั้งพี่เอล่าพวกพี่มาสักที
นี่แม่เป็นยังไงบ้าง
อาการสมองตีบของแม่กำเริบอีกแล้วครับ ผมว่าไปโรงพยาบาลครั้งนี้ แม่ก็คง
แล้วแม่ได้บอกอะไรแกไว้บ้าง
นั่นสินั่นสิ
ผมว่าเรายังไม่ต้องพูดเรื่องพวกนี้หรอกครับรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ ผมว่าค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะสูง เงินเก็บของผมก็น่าจะไม่พอ ผมว่าเราสามคนเนี่ยรวบรวมเงินกันแล้วออกไปรักษาแม่กันก่อนเถอะครับ
แล้วยังขาดอีกเท่าไหร่ล่ะ
ผมมีอยู่สามแสนครับ ยังขาดอีกสองแสน
นี่ยังขาดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ตั้งพี่เอล่าพวกพี่ก็เพิ่มให้อีกแค่คนละหนึ่งแสนบาทก็พอแล้วนี่ครับ
นั่นมันเงินหนึ่งแสนบาทนะไม่ใช่เศษกระดาษสักหน่อยที่จะหาเก็บได้ตามข้างทางน่ะ
พี่ตั้ง พี่ก็ไปเป็นผู้บริหารที่บริษัทของแม่ตั้งหลายปี แม่ไม่เคยขอเงินพี่เลยสักบาท ทำไมในสถานการณ์ที่แม่เป็นแบบนี้เนี่ยเงินแค่หนึ่งแสนบาทพี่ยังเสียสละให้แม่ไม่ได้เลยเหรอ
นี่ฟีฟ่าพี่อยู่ที่บ้านเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรหรอกนะพี่สะใภ้ของแกเป็นยังไงเนี่ยแกก็น่าจะรู้ดีนี่ พี่ไม่กล้าหือด้วยหรอก
พี่ตั้ง พี่เฮล่า พี่ก็ไปเป็นผู้บริหารฝ่ายการเงินที่บริษัทของแม่ตั้งหลายปี ผมว่าเงินแค่หนึ่งแสนบาทพี่คงไม่มีปัญหาหรอกมั้งครับ
นี่ฟีฟ่า ตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายการเงินเนี่ยฟังดูมันเหมือนจะดีนะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายโน่นนั่นนี่ตั้งเยอะแยะแกจะไปรู้อะไรล่ะ
พี่ตั้ง พี่เฮล่า พี่ทั้งสองคนต่างก็เป็นลูกแท้ๆของแม่ ทำไมตอนที่แม่ป่วยหนักขนาดนี้เนี่ยพวกพี่สองคนถึงได้ทำตัวอกตัญญูแบบนี้ล่ะครับ
นี่ฟีฟ่า มึงมันเป็นแค่ลูกที่แม่เก็บมาเลี้ยง มีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกกู พวกกูเป็นลูกแท้ๆเนี่ยยังไม่เดือดร้อนขนาดนี้แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาเดือดร้อนขนาดนี้ฮะ
นั่นสิแม่สั่งเสียอะไรกับแกไว้บ้างบอกพวกเรามาให้หมดเลยนะพวกเราต่างหากที่เป็นลูกแท้ๆของแม่แกมันก็เป็นแค่เด็กที่แม่เก็บมาเลี้ยงอย่าคิดจะมาแย่งสมบัติกับพวกเรานะ
พอได้แล้ว สรุปแล้วเนี่ยพวกพี่จะไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหม ได้ ผมจะหาวิธีเอง ฮัลโหลที่รัก ที่ผมให้คุณไปรวบรวมเงินมาเป็นไงบ้างครับ
ที่รัก ฉันรวบรวมเงินได้ประมาณนึงแล้ว ฉันก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วด้วย เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ
ได้ครับ รีบหน่อยแล้วกัน
นี่ฟีฟ่ากูขอบอกอะไรมึงไว้อย่างหนึ่งนะถ้าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยหุ้นในบริษัททั้งหมดของมึงต้องยกให้พวกกู <laughs> มึงมันเป็นแค่คนนอกมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับบริษัทของพวกกู
คำก็บริษัท สองคำก็บริษัท นอกจากบริษัทแล้วเนี่ยพวกพี่ยังพูดอะไรได้อีก ได้ ผมไม่เอาอะไรก็ได้ ผมขอให้แม่รอดปลอดภัย แค่นี้ก็พอแล้ว พวกพี่อยากได้อะไรเนี่ยเอาไปให้หมดเลย
ฟีฟ่า
มะนาวเป็นไงบ้างครับเงินล่ะ
อ๋อ ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่หกแสนบาท คุณเอาไปเป็นค่ารักษาของแม่ก่อนนะ
หกแสนบาทเหรอ คุณไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
นี่เป็นเงินที่แม่ของฉันได้เตรียมไว้ให้กับฉัน เพื่อให้ฉันเอาไว้ใช้ในชีวิตหลังแต่งงานในอนาคต
เรารีบไปเถอะ
ท่านประธานคะท่านประธาน ท่านประธานเป็นอะไรเหรอคะ
เลขานั้น คุณรีบร้อนขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมต้องรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนนะ
พอดีฉันเอาตัวอย่างสินค้าใหม่มาให้ท่านประธานดูค่ะ แล้วก็มาให้ตั้งราคาใหม่ด้วย
จะตั้งราคาอะไรตอนนี้ล่ะ แม่ของผมป่วยหนักขนาดนี้ ผมต้องรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องตั้งราคารอให้ผมกลับไปก่อน เดี๋ยวผมจัดการแทนแม่เอง แล้วนี่ใครเรียกคุณมาเนี่ย
ฉันเรียกมาเอง เลขานัน คุณกลับไปก่อน เดี๋ยวฉันตามไปที่ออฟฟิศ
ค่ะท่านประธาน
โธ่แม่นี่แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเหรอโอ้ผมก็เป็นห่วงแม่แทบตาย
ผิดหวังมากไหมตั้ง ที่แม่ไม่เป็นอะไร
แม่ โอ้ยนี่แม่เล่นอะไรของแม่เนี่ย
ฉันแก่แล้ว ทำงานไม่ไหว ก็แค่อยากหาใครสักคนมาสานต่อธุรกิจของฉัน ก็เท่านั้น
แม่คะ หนูเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่ที่แม่รักมากที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่จะได้สานต่อธุรกิจของแม่ก็ต้องเป็นหนูใช่ไหมคะแม่
นี่หยุดเลยนะเฮล่า ต้องเป็นพี่เท่านั้น <laughs> พี่เป็นพี่คนโตและที่สำคัญพี่เก่งกว่าแกทุกด้าน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะสานต่อธุรกิจของแม่เนี่ยก็ต้องเป็นพี่ ใช่ไหมครับแม่
พี่นั่นแหละต้องหยุด ปีหนึ่งพี่ไปบริษัทแค่กี่ครั้ง พนักงานในบริษัทเห็นหน้าพี่ เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพี่เป็นใคร
นี่หุบปากเลยนะ
พอได้แล้ว พวกแกไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น แกคิดว่าฉันเป็นคนหูหนวกตาบอดพิการแล้วทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ฉันไล่แกออก
แม่
แกไปหางานใหม่ทำเองเลย
แม่คะ
แม่
แล้วตอนนี้ ออกไปจากบ้านฉัน
แม่
ออกไป
แม่
ออกไป ไป ฟีฟ่า ต่อไปนี้ ลูกคือคนที่จะต้องมาสานต่อธุรกิจของแม่ ตำแหน่งประธานบริษัท เป็นของลูก แฟนของลูกเป็นคนดีนะ เข้าใจหา แม่ว่าตอนนี้ลูกควรจะไปหาฤกษ์แต่งงานได้แล้วนะ แล้วงานแต่งงานของลูกทั้งสองคน จะต้องยิ่งใหญ่ เป็น Talk of the Town แม่จะไม่ให้ลูกสะใภ้ของแม่ น้อยหน้าใครเลยจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณน้า
เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะคะแม่
ต้องอย่างนี้สิจ๊ะ ลูกสะใภ้ของแม่ ถ้ามีลูกจะชื่อสลาม มีหลานให้แม่อุ้มเร็วๆนะจ๊ะลูก อาสลาม